同学们你们好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเนื้อเรื่องบทที่ เจ็ด กันนะคะ ให้นักเรียนจดพินอินตามเราซื้อเลยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เตรียมหนังสือขึ้นมารอเลยค่ะ นะคะ มาดูที่หัวเรื่องของเรานะคะเสี่ยวเหอช่างเซี่ยซันนะคะเสี่ยวเสี่ยวแปลว่าเล็กนะคะดังนั้นเสี่ยวเหอซ่างสามคำนี้นะคะ แปลว่าเณรน้อยเสี่ยวเหอซ่างเซี่ยนะคะเซี่ยแปลว่าลงนะคะซันซันแปลว่าภูเขา ดังนั้นนะคะดังนั้นเสี่ยวเหอซ่างเซี่ยซันแปลว่าเณรน้อยลงภูเขา มาดูต่อนะคะเสี่ยวเหอเสี่ยวเหอซ่างเซี่ยเลอซันนะคะเซี่ยแปลว่าลงเลอแปลว่าแล้วซันแปลว่าภูเขา ดังนั้นประโยคนี้เสี่ยวเหอซ่างเซี่ยเลอซันเณรน้อยลงภูเขาแล้วนะคะ แล้วยังไงต่อมาดูนะคะไงต่อขั้นเจี้ยนนะคะขั้นเจี้ยนแปลว่ามองเห็น ขั้นเจี้ยนอะไรตี้นะคะอย่าลืมขีดเส้นใต้คำศัพท์ของเรานะคะขั้นเจี้ยนตี้หลี่หลี่แปลว่าในเตอแปลว่าของหรือที่ขั้นเจี้ยนนะขั้นเจี้ยนตี้หลี่เตอเตอวี่หมี่นะคะวี่หมี่แปลว่าข้าวโพดโยต้าต้าแปลว่าใหญ่นะคะโยต้าโยตัว ตัวแปลว่าเยอะ ดังนั้นประโยคนี้นะคะประโยคนี้ขั้นเจี้ยนตี้หลี่เตอวี่หมี่โยต้าโยตัวทำไมคะมองเห็นนะคะบนพื้นเนี่ยในพื้นดินเนี่ยทำไมคะมองเห็นข้าวโพดที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยทั้งใหญ่ทั้งเยอะแล้วยังไงต่อนะคะเหินเกาซิ่งนะคะเหินแปลว่ามากเกาซิ่งแปลว่าดีใจนะคะดังนั้นประโยคนี้แปลว่าเหินเกาซิ่งเหินเกาซิ่งแปลว่าดีใจมากนะคะทาทาแปลว่าเขาทาใจเลอเลอแปลว่าแล้วนะคะทาใจเลออีเกอ อีเกอร์แปลว่าหนึ่งอันนะคะ แต่ถ้าเป็นข้าวโพดเราก็จะบอกว่าหนึ่งฝักนะคะทา นะทาใจเลยอีเกอร์ทำไมคะ เขาเด็ดแล้วหนึ่งฝัก นะคะ เด็ดอะไรนะคะ เด็ดข้าวโพดนะคะ จุ่นเป้ยนะคะ จุ่นเป้ย จุ่นเป้ยตัวนี้แปลว่าเตรียม จุ่นเป้ยหนา หนาแปลว่าหยิบ หุย หุยแปลว่ากลับ ซื่อเมี่ยว ซื่อเมี่ยวแปลว่าวัด ชี่ ชี่แปลว่าไป นะคะ ประโยคนี้ จุ่นเป้ยหนาหุยซื่อเมี่ยวชี่ เตรียมหยิบกลับ ไปวัดนะคะ เตรียมหยิบกลับไปวัด มาดูประโยคต่อมา โจเจอโจเจอ โจแปลว่าอะไรคะนักเรียน โจแปลว่าเดินนะ โจเจอโจเจอ เจอแปลว่ากำลัง โจเจอโจเจอ นะกำลังเดินกำลังเดินนะคะ กำลังเดินกำลังเดินแล้วยังไงต่อมาดู ทาเขาทาทำไม ขั้นเจี้ยนเอาและมองเห็นอะไรอีกนะคะขั้นเจี้ยนแปลว่ามองเห็น มองเห็นสู้สร้าง สู้สร้าง สู้สร้างแปลว่าเอ่อสู้แปลว่าต้นไม้ สร้างแปลว่าบน สู้สร้างก็เลยแปลว่าบนต้นไม้ทาขั้นเจี้ยนสู้สร้างเตอ เตอแปลว่าของหรือที่ เตอเตออะไรเตอ เตอเถาจื่อ นะคะเถาจื่อโย่หง นะคะหงแปลว่าแดงสีแดงโย่หงโย่ต้า นะคะโย่คำศัพท์ของเราแปลว่าทั้งหรืออีกดังนั้นประโยคนี้นะคะดังนั้นประโยคนี้ 他看见树上的桃子又红又大ทำไมคะเขามองเห็นลูกท้อที่อยู่บนต้นไม้เนี่ยมันทำไมทั้งแดงทั้งใหญ่ เอาแล้วเมื่อกี้ตอนแรกเด็ดเด็ดข้าวโพดใช่ไหมคะเด็ดข้าวโพดเดินไปเดินมามันเจอเถาจื่ออีกแล้ว นะคะอ่ะมาดูต่อ นะคะมาดูต่อ จิ้ว จิ้วแปลว่าก็ จิ้วเยิง นะคะ เยิงแปลว่าโยน เลอ เลอแปลว่าแล้ว จิ้วเยิงเลอ เยิงเลออะไร โส โสแปลว่ามือ หลี่แปลว่าใน เตอแปลว่าของหรือที่ ดังนั้นประโยคนี้นะคะ ดังนั้นประโยคนี้ จิ้วเยิงเลอโสหลี่เตอวี่หมี่ ทำไมคะ ก็ เลยโยนทำไม ลูกท้อที่อยู่ในมือ นะคะ โยน เออขอโทษค่ะ โยนวี่หมี่ข้าวโพด โยนข้าวโพดที่อยู่ในมือเนี่ยทิ้ง แล้วยังไงต่อ นะคะ พอโยนข้าวโพดเสร็จแล้วยังไงต่อมาดู ใจ ใจแปลว่าเด็ด ใจเลอ เลอแปลว่าแล้ว ใจเลออีเกอร์ หนึ่งอัน ตา แปลว่าใหญ่ ใจเลออีเกอร์ต้าเถาจื่อนะคะ ใจ ใจเลออีเกอร์ต้าเถาจื่อ ก็คือทำไมคะ เด็ดลูกท้อ ลูกใหญ่หนึ่ง ลูกนะคะ เราซื้อบอกแล้วคำว่าเกอร์จะเปลี่ยนไปตามคำนามที่อยู่ข้างหลังนะคะ ถ้ามาดูต่อของเรา นะคะ ถ้า เขา ท่ากัง กังแปลว่าเพิ่งจะ ทากังเย่า เย่าแปลว่าต้อง หรือจะ โจแปลว่าเดิน ทากังเย่าโจ เขา กำลังจะเดิน นะคะ เพิ่งจะเดินเนี่ย เพิ่งจะเดินออกทันใดนั้น นะคะ มาดู ฮูหราน ฮูหรานแปลว่าทันใดนั้น คันเจียน มองเห็น คันเจียนตี้ช่าง แปลว่าบน เตอ เตอแปลว่าของหรือที่ ฮูหรันคันเจียนตี้สร้างเตอ เตออะไรคะ มาดู เตอซีกัว ซีกัวแปลว่าแตงโม โยต้า ต้าแปลว่าใหญ่ เหวียน เหวียนแปลว่ากลม นะคะ 忽然忽然看见地上的西瓜又大又圆นะคะทันใดนั้นมองเห็นบนพื้นดินแตงโมที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยทั้งใหญ่ทั้งกลมนะคะทั้งใหญ่ทั้งกลมนะคะมาต่อกันเกาซิ่งจีเลยนะคะเกาซิ่งเกาซิ่งแปลว่าดีใจจีจีแปลว่าที่สุดเลอแปลว่าแล้วเกาซิ่งจีเลยดีใจที่สุดแล้วแล้วยังไงต่อมาดูค่ะทาทาแปลว่าเขามาสองคำนี้เดี๋ยวนักเรียนดูนะคะสองคำนี้หมาช่างนะคะหมาช่างนะคะหมาช่างหมาช่างหมาช่างสองคำนี้นะคะสองคำนี้แปลว่ารีบร้อนรีบปากกาซื้อไม่ติดแหละ <laughs> รีบหรือรีบร้อนนะคะรีบหรือรีบร้อนหมาสร้างนะคะทาหมาสร้างเขารีบเขารีบอะไรนั่นเนี่ยมาดูต่อนะคะทาหมาสร้างยึงนะคะยึงแปลว่าโยนเลอแปลว่าแล้วนะคะทาหมาสร้างยึงเลอเถาจื่อทำไมคะเขานะคะเขาเขารีบโยนลูกท้อนะคะเขารีบโยนลูกท้อแล้วยังไงต่อพอโยนลูกท้อแล้วยังไงต่อชี่ใจซีกัวชี่แปลว่าไปใจแปลว่าเด็ดนะคะซีกัวนะคะซีกัวแปลว่าแตงโมดังนั้นชี่ใจซีกัวก็คือไปเด็ดแตงโมนะคะเปิดอีกหน้านึงนะคะเสี่ยวเหอช่างเป้านะคะเป้าแปลว่าอุ้มหรือกอดนะคะเสี่ยวเหอช่างนินน้อยเป้าเจอนะคะเจอแปลว่ากิริยาเป็นกิริยาช่วยนะคะแปลว่ากำลังนะคะกำลังเป้าเจอเป้าเจออะไรนะคะเสี่ยวเหอช่างเป้าเจอซีกัว จีกัวแปลว่าแตงโม หุย หุยแปลว่ากลับ กลับไหนนะคะ กลับไหน หุยซื่อเมี่ยวนะคะ ซื่อเมี่ยว วัด ชี่ ไป อ่ามาดูประโยคนี้ทั้งประโยคนะคะเสี่ยวเหอช่างเป้าเจอซีกัวหุยซื่อเมี่ยวชี่ ก็คือทำไมคะ เนนน้อยเนี่ยกำลังอุ้มแตงโมกลับวัดไปนะคะ ต่อลู่ ลู่แปลว่าถนน หรือทางนะคะ ลู่สร้างนะคะ ลู่สร้าง สร้างตัวนี้แปลว่าบน ดังนั้นลู่สร้างแปลว่าบนถนน ลู่สร้างทำไมนะคะ ขั้นเจี้ยน ขั้นเจี้ยนแปลว่ามองเห็น มองเห็นอะไร ขั้นเจี้ยนเลอ เลอแปลว่าแล้ว อี้จือนะคะ หนึ่งตัว จือตัวนี้ลักษณะนาม อี้จืออะไรนะคะ อี้จือเสี่ยวทู่จือ เสี่ยวทู่จือแปลว่ากระต่ายน้อยนะคะ ลู่สร้างนะคะ ลู่สร้าง ลู่สร้างขั้นเจี้ยนเลย อี้จือเสี่ยวทู่จือนะคะ บนถนนเนี่ยมองเห็นกระต่ายน้อยหนึ่งตัว แล้วยังไงต่อ ทา ขอขยับนิดนึงนะคะ ทา ทาลายดูนะคะ ทา แปลว่าเขา ทาเยิง เยิงแปลว่าโยน เยิงเลอ เลอแปลว่าแล้ว ทาเยิงเลอซีกัว โยนทิ้งอีกแล้วนะคะ ครั้งแรกโยนข้าวโพด ครั้งที่สองโยนลูกท้อ ครั้งที่สามโยนซีกัว ทาเยิงเลอซีกัว เขาโยนแตงโม แล้วยังไงต่อ ชี่ ชี่แปลว่า ไป ชี่ จุย จุยแปลว่าตาม เสี่ยวทู่จือ เสี่ยวทู่จือแปลว่า กระต่ายน้อย พอโยนตอน พอโยนแตงโมเสร็จก็ทำไมคะ ชี่จุยเสี่ยวทู่จือ ไปตามกระต่ายน้อย เสี่ยวทู่จือ เสี่ยวทู่จือแปลว่า กระต่ายน้อย เผ่า วิ่ง จิ้น เข้า สู้หลินแปลว่าป่าไม้ หลี่แปลว่าใน นะคะ เสี่ยวทู่จือเผ่าจิ้นสู้หลินหลี่ ก็คือทำไมคะ กระต่ายน้อยวิ่งเข้าไปในป่านะคะ วิ่งเข้าไปในป่า เสี่ยวเหอช่างนะคะ เสี่ยวเหอช่าง เนนน้อย เหมย เหมยแปลว่าไม่ เหมยจุยช่าง ทำไมคะ เหมยจุยช่างสามคำนี้นะคะ แปลว่าตามไม่ทันนะคะ ตามไม่ทัน เสี่ยว เสี่ยวเหอช่าง เหมยจุยช่างนะคะ เนนน้อยตามไม่ทัน จื้อเห่ามีเพียงแต่ทำไมคะ คงเจอโฉ เจอแปลว่า เอ่อ กิเป็นกิริยาช่วย แปลว่ากำลังนะคะ โฉมือ หุย กลับ ซื่อเมี่ยว วัดนะคะ หุยซื่อเมี่ยวนะคะ จื้อเห่าคงจะโซหุยซื่อเมี่ยวชี่เลย ไปแล้ว อ่า มาดูประโยคสุดท้ายของเรานะคะ ประโยคสุดท้ายของเรา จื้อเห่าคงจะโซหุยซื่อเมี่ยวชี่เลย ทำไมคะ มีเพียงแต่มือที่ว่างเปล่ากับวัดไปแล้ว
สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ หลังจากเขียนพินินเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งใน ไลน์ส่วนตัวของเราซื้อนะคะ อย่าลืมทำการบ้านงานค้างส่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ใจเจียนนะคะ